สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 นะครับ ปะผึ้งนะครับ แต่เอาบ่ได้ครับนี่ ยังบ่มีไข่เลยครับ นะครับ ลองผ่อนะครับ นี่นะครับ ฮังบ่ใหญ่ครับ ลองเอาไม้แหย่ครับ บ่มีไข่บ่มีหยังครับ กำลังมาอยู่ใหม่ครับ ถ้าสภาพจี้ก็ต้องรอแหม 10 วันนะครับ แหม 10 วันนี่เอาได้ละ แหม 10 วันนี่มีไข่มีหยังนะครับ ไป เสาะฮังต่อไปกันครับ